สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเมษินีวิยาภรณ์ นักศึกษาชั้นปีที่ 2 จากสาขาศิลปะประดิษฐ์ในงานคหกรรมศาสตร์ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำโคมไฟดอกกุหลาบจากช้อนพลาสติกค่ะ แรงบันดาลใจเกิดจากโคมไฟเป็นอีกหนึ่งของใช้ภายในบ้านเรือน ที่ใช้ในยามค่ำคืนเพื่อให้เกิดแสงสว่าง ดิฉันจึงมีแนวคิดนำของกลับมารียูสเพื่อให้เกิดประโยชน์ วัสดุอุปกรณ์ในการประดิษฐ์โคมไฟดอกกุหลาบจากช้อนพลาสติก วัสดุ ฝาชี เทียน แท่งกาว ช้อนพลาสติก อุปกรณ์ ไฟแช็ก ปากคีบ ขั้วหลอดไฟ หลอดไฟ ปืนกาว เรารู้จักวัสดุอุปกรณ์กันแล้วนะคะ ขั้นตอนวิธีการทำดอกกุหลาบจากช้อนพลาสติก หักช้อนพลาสติกออกจากด้ามให้เหลือด้ามช้อน 0.5 เซนติเมตรค่ะ จุดเทียน นำปลายช้อนพลาสติกมาลนไฟ ดัดให้มีลักษณะผิวเป็นกลีบดอกไม้ โดยใช้ปากคีบในการดัดนะคะ ขณะลนไฟควรต้องใช้ความระมัดระวัง และใส่แมสทุกครั้งเพื่อป้องกันการสูดดมสารเคมีค่ะ การเกิดเขม่าสีดำนะคะทำให้เกิดลวดลายจากการลนไฟค่ะ เพื่อให้มีความเป็นวินเทจค่ะ แต่ถ้าอยากได้เป็นสีเราสามารถนำสีสเปรย์มาลนได้ ต่อไปนะคะเป็นขั้นตอนวิธีการประกอบดอกกุหลาบจากช้อนพลาสติกค่ะ ขั้นตอนวิธีการประกอบดอกกุหลาบจากช้อนพลาสติก เราจะใช้ส่วนที่เหลือ 0.5 เซนติเมตรมาลนไฟเพื่อยึดเป็นฐานดอกกุหลาบค่ะ ชั้นที่ 1 เราจะนำกลีบ 2 กลีบมาลนไฟเพื่อยึดติดกันค่ะ ชั้นที่2นะคะ โดยใช้กลีบทั้งหมด2กลีบ ขณะควรทำนะคะ ควรใส่แมสหรือทำโดยที่อากาศถ่ายเทค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ควรยึดกลีบให้แน่นนะคะ อาจจะทำให้หลุดได้ ชั้นที่3ค่ะ ใช้ทั้งหมด6กลีบโดยติดสับหว่างระหว่างชั้นที่2ค่ะ พอติดประกอบดอกกุหลาบสำเร็จเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนการประกอบโคมไฟค่ะ เจาะรูตรงกลางของฝาชี โดยส่วนนี้ต้องใช้แรงเป็นจำนวนมากนะคะ เพราะฝาชีมีความแข็งค่ะ ต่อมานะคะ ประกอบหลอดไฟเข้ากับฝาชีค่ะ โดยที่เราจะใช้ปืนกาวนะคะ ในการยึดตรงขั้วหลอดไฟค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นการติดดอกให้เต็มฝาชีค่ะ ผู้ที่ประดิษฐ์นะคะ สามารถจัดดอกไม้ได้ตามใจชอบเลยค่ะ โดยการติดนะคะ เราจะใช้ปืนกาวในการติดแล้วใช้มือนะคะ กดดอกกุหลาบไว้นะคะ โดยใช้ประมาณ 30 วินาทีเพื่อให้กาวร้อนแห้งค่ะ พอประกอบดอกกุหลาบเสร็จแล้วนะคะ ติดลงบนฝาชีเรียบร้อยหน้าตาก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ ผู้ที่สนใจอยากลองทำโคมไฟดอกกุหลาบจากช้อนพลาสติก สามารถนำไปตกแต่งภายในบ้านเรือนได้ เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นำของที่ไร้ประโยชน์มาทำให้เกิดคุณภาพและมูลค่ามากยิ่งขึ้นค่ะ ดิฉันนางสาวเมษินีวิยาภรณ์นักศึกษาหลักสูตรศิลปะประดิษฐ์ในงานคหกรรมศาสตร์ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ